สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามาชมช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดและทำบุญนะครับ ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอเสนา วัดไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นวัดที่ผมเคารพ ศรัทธาและบูชามาเนิ่นนานแล้วนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมือง ชาวอำเภอเสนาจะ เคารพบูชาเป็นอย่างสูงนะครับ วัดนี้ มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เขาผู้คนทั่วประเทศไทย เคารพ ศรัทธาและบูชามากๆเลยนะครับ คือหลวง ปู่ปานนะครับ หรือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ผมใช้อาราธนาอยู่ทุกเช้าก่อนที่จะทำงานนะครับ ก็คือ คาถาของหลวงปู่ปานนี่แหละครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ผมจะหาโอกาสมาไหว้ท่านทุกๆปีนะครับ อย่างน้อยปีละครั้งหรือ2ครั้งถ้ามีโอกาสนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นสักการะบูชาพระองค์พระพุทธ ปิดทองครับเราสังเกตจากทองที่ติดปิดที่องค์พระนะครับ หนามากแสดงว่า บ่งบอกถึงความศรัทธาของ พุทธศาสนิกชนที่มา สักการะบูชานะครับ ทองหนามากเลยนะครับ เหลืองอร่าม นี่องค์พระพุทธอยู่ที่อยู่ด้านหน้าพระวิหารนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาชมความงาม ของวัดนะครับ เท่าที่ ผมเคยมา สัมผัสได้นะครับ เป็นวัดที่สวยงามสะอาดสะอ้าน ด้านในก็จะเป็นห้องแก้วลงเป็นวิหารแก้วนะครับ ที่บรรจุอัฐิธาตุของ หลวงปู่ปานที่อยู่ด้านหลังนะครับ สวยงามมากสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็จะมีรูปหล่อองค์จริงที่เก่าแก่นะครับ ให้เราปิดทองได้อีกด้านใน ส่วนด้านหลังสุดก็จะเป็น ที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ มีรูปหุ่นขี้ผึ้ง หลวงปู่ปานที่อยู่ที่ตั้งให้ ญาติโยมมาสักการะบูชานะครับ องค์เหมือนมากเลยครับเหมือนสุดๆเลยครับ เหมือนท่านมีชีวิตอยู่ เหมือนเราได้เข้าไปนั่งกราบท่านใกล้ๆเลยนะครับ จุดสังเกตหลวงปู่ปานนะครับให้เพื่อนสังเกตที่ นิ้วมือด้านซ้ายนะครับที่วางอยู่ที่ตักนะครับ เพื่อนสังเกตดีๆนะครับ นิ้วก้อยซ้ายนะครับ ท่านจะเป็นสีเป็นปานสีแดงนะครับท่านมีปานสีแดงที่นี่คือที่มาของ ชื่อท่านที่ ตั้งโยมพ่อโยมแม่ได้ตั้งชื่อท่านตาม ปานสีแดงที่มือนี่ครับว่าหลวงปู่ปานนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปไหว้ใกล้ๆ ทำบุญแล้วก็ สักการะ บูชาท่านใกล้ๆได้เลย ผมชอบมุมนี้มากเลยนะครับ ครับก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับหากมีโอกาสก็แวะเข้ามาสักการะบูชาท่านได้นะครับที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับถ้าเรามาเที่ยวเมืองอยุธยาก็ไม่น่าจะพลาดวัดนี้นะครับเดินทางต่อมาอีกนิดเดียวนะครับ ก็ จะพบวัดที่สวยงามที่น่าเลื่อมใสอีกวัดหนึ่งนะครับ ด้านในพระวิหารนี้ก็จะมี ที่เก็บพระคาถาพระกันไตรปิฎกที่เก็บหนังสือสวดมนต์ที่ทางวัดได้จัดสร้างไว้ให้ญาติโยมมา สักการะบูชาได้นำไป สวดมนต์พระคาถาของ ส่วนอีกด้านก็จะมี พระพุทธรูป พระรูปหล่อที่ทางวัดได้จัดสร้างไว้นะครับ ให้เราได้สักการะบูชา ได้ชมนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องรุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ให้เราได้ศึกษานะครับว่าประวัติการสร้างมายังไงยังไงนะครับ ทางวัดได้จัดเรียงไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีประวัติการสร้างเรียบร้อยให้เราได้เลือกชมกันนะครับมีฮะนี่เขายันเกาะเพชรนะครับ ชื่อเสียงของท่านโด่งดังนะครับเพื่อนๆ สมัยท่านมียังอยู่นี่โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดของ พระเครื่องพระเนื้อดินนะครับ ส่วนเรื่องราคาพระเครื่องของ ท่านที่ท่านสร้างไว้นะครับ ก็ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับราคาไปนู่นแล้วครับหลักหมื่นหลักแสนนะครับ องค์สวยๆนี่ราคาหลายแสนนะครับผม เพื่อนๆใครมีเอาไว้นี่ก็ เก็บไว้สักการะบูชานะครับ สรรพคุณนี่เหลือขนานับนะครับเนี่ยอยู่ในกรอบนี่คือรูปนะครับ นี่เราจะ ได้ชมเฉพาะรูปนะครับผมตรงนี้ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆอยากเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามา สักการะบูชาและชมความงามของวัดนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็ทำบุญ เสริมสิริมงคลนะครับ ส่วนด้านข้างพระวิหารนี่ก็จะเป็นจุดที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งนะครับเวลามาเมื่อไหร่ก็ต้องแวะตรงนี้นะครับ จุดแลกเหรียญแล้วก็จุด เช่าบูชาพระเครื่องนะครับพระบูชา ที่ทางวัดจัดสร้างไว้มีหลายรุ่นเลยนะครับสวยๆนะครับให้เราเลือกบูชานะครับเป็นสิริมงคลติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีพระบูชาสวยๆพระเครื่อง บูชาไว้ติดบ้านติด รถ ก็จะเป็นสิริมงคลนะครับ ส่วนบริเวณวัดนี่ก็กว้างขวางนะครับมีอีกหลายจุดที่ผมวันนี้ไม่สามารถพาเพื่อนๆพา ไปเยี่ยมชมได้นะครับคือ มี กุฏิเก่าที่ตอนที่ท่านหลวงปู่ปานยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ยังเก็บรักษาไว้นะครับมีให้ญาติโยมเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับแล้วก็โบสถ์เก่านะครับโบสถ์เก่าที่มีชื่อเสียงนะครับ ครับส่วนด้านหน้าพระวิหารนะครับก็จะเป็น ใครที่นิยมเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอเชิญด้านนี้นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะบูชานะครับ ขอเชิญเพื่อนๆมา แวะด้านนี้เลยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภกลับติดตัวไปนะครับ ครับส่วนด้านนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับใครมา วัดบางนมโคก็ต้องแวะตรงนี้นะครับ ท่าเรือนะครับ เป็นท่าน้ำ ที่อยู่หน้าวัดนะครับ เราก็จะ ลงไปที่ แพนะครับ เราก็จะให้อาหาร ปลานะครับปลาเยอะมากเลยนะครับ ปลาสวายปลาดุก ปลาเยอะแยะมากมายชนิดนะครับมารวมตัวกันที่หน้าวัด ก็จะมี ประชาชนที่มาเที่ยวชมแล้วก็ทำบุญนะครับก็จะให้อาหารปลากันนะครับ ทางวัดก็มีบริการเอาไว้ปลาเยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ทำบุญแล้วก็ทำทานด้วยนะครับ อีกมุมก็จะเป็นมุมซื้อของฝากนะครับ มี ของฝากสวยๆมากมายนะครับให้เราเลือกชมเลือกซื้อกันนะครับ ครับเป็นวัดที่สวยงามสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะครับที่จอดรถเยอะนะครับผม อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อำเภอเสนานะครับ ขอเชิญเพื่อนๆเข้ามานะครับสักการะบูชา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณครับ ก่อนกลับก็อย่าลืมอุดหนุนขนมร้านนี้นะครับอร่อยมากเลยนะครับ